คุณใช้ enclomiphene อย่างไร enclomiphene ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับการเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในช่วงที่ใช้หรือหลังจากจบคอร์ส SARM เพราะว่าแตกต่างจากวิธี P C T แบบดั้งเดิมที่เน้นฟื้นฟูสมดุลฮอร์โมน หลังจบคอร์ส enclomiphene จะออกฤทธิ์ระหว่างที่ใช้คอร์ส เลยช่วยให้ระดับเทสโทสเตอโรนสูงตลอดเวลา นี่คือวิธีการทำงานของมัน enclomiphene จะกระตุ้นไฮโปทาลามัสและต่อมพิทูอิทารีให้ส่งสัญญาณไปยังร่างกายเพื่อผลิตฮอร์โมนลูทีไนและฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญของฟอลลิเคิลมากขึ้น ฮอร์โมนเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติ แม้ในขณะที่ใช้สารกดอย่างแรหนึ่งสี่ศูนย์แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะการที่ระดับเทสโทสเตอโรนยังคงสูงระหว่างคอร์สคุณจะไม่เจอกับอาการตกฮอร์โมนที่มักเกิดจากสารกด ไม่ต้องใช้ P C T ถ้าคุณต้องการคงความเป็นแอนาโบลิกรักษาระดับพลังงาน และหลีกเลี่ยง ช่วงพักหลังจบคอร์ส enclomiphene คือทางเลือกที่ชาญฉลาดและทันสมัยสำหรับสายธรรมชาติ plus